เมื่อ 3,000 ปีก่อนนั้น การสร้างแนวคิด การอบรมสั่งสอนให้คนมีความเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคนในยุคนั้นยังมองเห็นโลกไม่กว้าง ไม่มีเรื่องราวของวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร และการที่จะตั้งตัวว่าเป็นผู้รู้หรือนักปราชญ์นอกศาสนาก็อาจต้องโทษถึงตายได้ อีสปจึงสร้างเรื่องราวแฝงการสั่งสอนเอาไว้ แล้วใช้ตัวแสดงในเรื่องราวของเขาเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ เพื่อให้คนฟังเข้าใจว่าเป็นเรื่องเล่าขานกันเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับการสั่งสอนใคร เรื่องราวของเขาจึงถูกเรียกว่านิทาน ผ่านการเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นไปทั่วทุกมุมโลก และคงคุณค่าต่อมวลมนุษย์ตราบจนปัจจุบัน